สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้กลับมาอยู่กับรายการ GOG นะครับ วันนี้เรามีอยู่กับ Minecraft เช่นเดิมนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาอยู่มาอยู่ใน mod ที่ชื่อว่า Minecolony นะฮะผม mod นี้เป็นยังไง mod นี้รูปแบบเป็นยังไง mod นี้รูปแบบเป็นจะประมาณว่าเป็นเกม อาร์ ที เอส ในรูปแบบ เอฟ พี เอส ของ Minecraft นะฮะ คือว่าเขาจะให้เราเราเนี่ยจะสามารถสร้างเมืองของเราออกมาได้เมืองนะฮะ แล้วเมืองนี้เราจะสามารถควบคุมกำหนดว่ามันจะเป็นยังไงได้ให้เมืองนี้มีอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ เราจะมาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะฮะ นี่คือตัวอย่างนะฮะ เป็นเมืองที่ผมทำการสร้างไว้แล้วนะครับผม ก็จะเป็นเมืองบน อ่า บนเกาะเล็กๆนะครับผม ไม่มีอะไรมาก ก็บังเอิญว่า generate world ขึ้นมาใหม่แล้วมันได้เกาะร้างพอดีนะ ก็ อ่า มันมีเกาะใหญ่ตรงนู้นนะฮะ จะเป็นเกาะสูงนะฮะ โอเค ไปเดินทัวร์กันนะฮะ วิธีเล่นเกมนี้ วิธีเล่นมอดนี้ก็ง่ายๆนะฮะ ก็ ก่อนอื่นก็ขอแป๊บหนึ่ง อินอกัน โอเค ของครบแล้วมั้ง ไม่ยังดิ อ่ะ เฮ้ย นะก็เกมนี้นะ ก็ง่ายๆเลยคือ ก่อนอื่นแรกเนี่ย จะว่าไงดี เราต้องมี อ่า เหมือนว่าเราจะสร้างเมืองสักเมืองนึงนะฮะ เราก็ต้องมี town hall นะ ก็คือเป็นประมาณว่า อ่า เป็นสำนักงานนะฮะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็นี่เลย นี่นะฮะ build town hall นะฮะ ก็จะคือจะเป็นการสร้าง town hall ใหม่นั่นเอง ง่ายๆก็คือว่า เดี๋ยวผมก็จะ อ่า เล่นให้ดูนะฮะ จนเริ่ม เริ่มแรกไปถึงเซียนนิดนึงนะฮะ แต่ก็จะเสกเอานะ เพราะว่าถ้าให้เล่น ให้เล่นเองเนี่ยจะนานมากนะฮะ ในการสร้างของนะ เราก็ต้องมี builder ของเราเองนะฮะประมาณนี้ และนี่ก็คือเมืองผมที่ผมทำการสร้างขึ้นมาไว้นะฮะ mod นี้ก็เป็น mod ที่สนุกนะฮะ แต่ยังค่อนข้างยังมีบั๊กอยู่เยอะมากนะครับ บั๊กยังไง เช่น ตอนที่มันสร้างประตูขึ้นมา มันสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างนะฮะ มันจะมี อ่า
Good enough, eh?
แอบ นี่เสียงนะฮะ เป็นเสียงพูดของเป็นเสียงสปีชของตัวละครนะ ในเวอร์ชันเก่าๆไม่มีนะ นี่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมั้งนะฮะ โอเค จะมาบินดูกันเลยแล้วกัน ชักช้าเสียเวลาไปนิดนึง โอเค คลิปนี้อาจจะอ่า เป็นอ่า mod นี้อาจจะมีหลาย part นะฮะ เพราะว่ามันมีอะไรให้รีวิวเยอะนะฮะ โอเค ไม่ต้องสงสัยนี่ก็คืออะไรนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการบอกกล่าวกันภายหลังนะฮะ แล้วก็ ไปเราจะไปเริ่ม world ใหม่กันเลยนะฮะ อันนี้คือ Minecolony ของเก่านะฮะ โอเค เราจะมาสร้าง Minecolony สอง นะครับ Survivor นะฮะ Create New World เจวิ่งชัก ฟึบ อ่า เรามาโผล่ที่ไหนเอ่ย อ่า เรามาโผล่ที่ทะเลทรายนะฮะ ก็ไม่เร็ว เรา generate แป๊บนึง โอเค ผมก็จะสร้างก่อนอื่นนะฮะ เวลาเราเข้ามาเนี่ย เราก็เล่นๆไป อ่า เล่นเป็นระบบไป อะไรยังไงก็แล้วตามตามตามแต่คนนะฮะ แต่ว่า mod นี้นะฮะ สามารถ craft ได้นะ ไม่ต้องเสกอย่างเดียวนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้อง อ่า รู้สึกว่าจะต้อง town hall นะฮะ โอเค ถ้า town hall ก็น่าจะ craft อย่างนี้ ใครทัก Skype มาเอ่ย อ่า นี่ฮะ เราจะได้ town hall นะฮะ town hall คืออะไร town hall ก็เหมือนกับเป็นศูนย์กลางบ้าน ขอเช็ค Skype แป๊บนึง โอเค ช่างแม่งนะฮะ โอเค town hall ก็คือเหมือนจะเป็นศูนย์กลางหมู่บ้าน ประมาณว่า อ่า หนึ่งหมู่บ้านเนี่ย ต้องมีศาลากลางประมาณนี้ ไอ้หนึ่งอำเภอต้องมีหนึ่งศาลากลางใช่ไหมฮะ ก็อันนี้ก็ประมาณนั้นแหละฮะ โอเคแล้วผมขอเอา crafting table ไว้ที่อื่นแล้วกัน อาวุธติดตัว โอ้ วันนี้นี่ก่อน แอบไว้ แอบไว้ โอเค เราก็ต้องสร้าง town hall นะฮะ อ่า ถ้าสมมุติเราไม่สร้าง town hall จะเป็นยังไงล่ะ เราก็จะไม่สามารถสร้างพวก อ่า บ้านคนได้นะ ลอง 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 ดูตรงมุมซ้ายนะฮะ Place Town Hall first เราก็ต้องวาง Town Hall ลงไปก่อนนะฮะ เอา ผมเอา เอามันตรงนี้เลยอ่ะ อ่ะ กดคลิกขวานะฮะ จะมี City Name ชื่อ Minecolony Popula- Population สี่ ศูนย์ทับสี่ Set Settler Citizen Noble ประมาณนี้นะฮะ โอเค เราก็ยังไม่พูดถึง Action Information แล้วกันนะ เพราะว่า อ่า มันจะค่อนข้างยาวนะฮะ ส่วนต่อมาก็คือ Citizen Citizen Hut ผมไม่แน่ใจทำไง เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกัน หนังศาสตร์อยู่ไหน จะ drawing จะ draw ไหมเนี่ย อ่า ไม่ใช่นะ โอ้ย draw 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 เออ นะฮะ หลังจากเราวาง town hall ลงไปแล้วนะฮะ สักพักหนึ่งจะมีคนโผล่มาแล้ว ก่อนเรา ก่อนจะมีคนโผล่มาผมขอมั่ว ก่อนว่ามันต้องใส่อะไรนะฮะ เอาละมึงงานเข้า เฮ้ย ใส่อะไรวะลืม เอางานเข้าสิมึง เฮ้ย จำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ใช่ปะวะ เอ้ย ไม่ใช่อีกอะ อะไรวะ เฮ้ย ลืม ลืมนะเนี่ย ลืมจริงๆนะเนี่ย อ่า มีคนโผล่มาแล้วช่างมันก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะวาง Citizen Hut ผมขอระลึกชาติก่อน มันต้องทำไงวะ จำได้มันต้องใช้เครื่องมือไม้ด้วยอะ แต่ว่ามัน มัน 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 มันยังไงอะ มัน มันลืมอะ เออ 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 ช่าง ช่าง อืม อืม ใส่ดาบเข้าไปไม่มีผล ไม่ใช่ ใส่ที่ขุดเข้าไปไม่ใช่ ใส่ อ้อ อันนี้เป็นไม้ฮัท อ่า โอเค อ่า อันนี้เป็น ลัมเบอร์แจ็ค โอเค จำไว้ก่อน จำไว้ก่อน ประเด็นคือกูจะทำบ้านอย่างไรนะครับ ขอตัวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา เอื้อ ผมก็กลับมาพบกับความบรรลุนะครับผม อ่า ก่อนอื่นนะฮะ เราก็ต้องมาที่นี่นะฮะ แล้วก็วางอย่างนี้ลงไปนะฮะผม แล้วก็ torch หนึ่งอันนะครับ แปะ Citizen Hut โอเค ได้มาแล้ว Achievement Get โอเค ก็เวลาเราจะวางบ้านนะ เราไม่ควรวางติดกับ อ่า Town Hall นะ เพราะว่า Town Hall เนี่ย ถ้าสร้างเป็นแบบ เป็น สังเกตนะว่า Town Hall ของผมกับใน Town Hall ของอันนี้ มันจะไม่เหมือนกัน Town Hall อันนี้คือจะเป็นแค่กล่อง แต่ Town Hall อัน World เมื่อกี้ มันจะเป็น Town Hall ใหญ่ อันนี้ก็คือว่า เมื่อเราสร้าง Town Hall มา เนี่ย
Forget to build it again?
เอาละครับ กลับมาอีกครั้งนะฮะ คอมเออ โอเค เข้า Minecolony ใหม่นะฮะ โอเค จากเมื่อกี้นะไปศึกษามาแล้วนะฮะ ก็วิธีทำนะฮะ ก็ อ่า เอา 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 เอาทอสไว้ตรงกลางนะฮะ โอเค ทำไปสักสามหลังพอ โอเค การทำบ้านนะ อย่างน้อยก็ควรให้ห่างจากสิ่งก่อสร้างอื่นนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ย
It's your gold.
เออ ช่างมึงเหอะ นะฮะ ก็ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะสร้าง บิวแบบ จะสร้างเป็นทาวน์ฮอลล์ใหญ่ๆนะฮะ มันก็จะใช้พื้นที่นะฮะ ฉะนั้นเราก็ควรจะสร้างแบบให้ห่างกันหน่อยนะฮะ ให้ห่างกันอย่างน้อยประมาณ สิบแปด บล็อกมั้ง ถ้าผมดูในวิกินะ ก็มา ตรงนี้แม่ง ตรงนี้ โอเค ก็ร้อยเขาใส่บ้านนะ โอเค แล้วสิ่งต่อมาที่ควรทำก็คือ ควรจะทำ อ่า อุปกรณ์ เอ้ยไม่ วัตถุดิบ เช่น อ่า ทำ Lumberjack แล้วก็ Miner โอเค มีบ้านอยู่แค่นี้เอง โอ้ยไม่ได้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 ไม่ดี มันไม่ดีนะ ผมจะทำบ้านไว้ที่ไหนอีกดี ตรงนี้แม่ง โอเค เพราะยังไงเดี๋ยว builder เขาก็ต่อเติมได้แล้วนะ สิ่งที่เราควรจะทำแรกก็คือเอ่อ lumberjack นะ ก็คือเอ่อพวกช่างตัดไม้นั่นเองนะฮะ แล้วก็การที่เราจะทำขอบคุณ การที่เราจะทำพวกอ่าอะไรพวกนี้นะฮะ มันเราก็ต้องหาอุปกรณ์ให้เขานะ เช่น lumberjack นะที่สิ่งที่ต้องการ อย่างแรกๆเลยก็คืออ่าแป๊บหนึ่ง อะไรติดปากวะเนี่ยนะฮะ ก็คือ pick ก็คือ axe นั่นเองนะฮะ เราก็ต้องเอา axe ไว้ให้เขานะฮะ โอเค แล้วเราก็รอให้ประชาชนของเราเข้ามาหางานทำนะ สักคน สักคนเร็วๆ เอาจอน นายจะทำให้จอน เร็วจอน โชว์เขาให้จอนเป็น looking for tree นะ tree อยู่ตรงนู้นไอ้ควายเอ้ย มาเร็ว เร็ว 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 สังเกตนะมันจะมีฟีเจอร์อยู่ที่หลังนะ เป็นเหมือนที่ใส่ไม้มั้ง เนาะ ประมาณนั้นอ่ะ เขาก็จะทำการหาไม้โดยอัตโนมัตินะฮะ โอเค แล้วก็ปล่อยเขาหาไม้ไปแล้วก็แล้วกัน ส่วนเราก็จะไปช่วยอีนี่ขึ้นจากขึ้นมาจากน้ำก่อน อ่ะจริงนี่สึกขึ้นได้ ที่เมื่อกี้ทำตอแหล เยอะ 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 โอเค ต่อมา ผมทำ miner แล้วกัน อ่า เอา miner ไกลๆหน่อย miner ไปนู่นเลยแล้วกัน พี่ miner ไว้นี่นะฮะ แล้วก็ทำบ้านสักหลังนะ ไว้ฝั่งนี้นะฮะ โอเค จะได้มีคนมาหางานทำ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมนะ miner นะ การที่เราทำกล่องออกมาแล้วเนี่ย เราจะควรจะ เราควรจะใส่อะไรเข้าไปให้เขาก็คือ shovel กับ pickaxe นะฮะ จะเป็นแบบเพชรก็ได้ จะเป็นแบบไหนก็ได้ มันความเร็วมันไม่เท่า ความเร็วมันก็เท่ากันแหละนะฮะ โอเค I know โอเค นะฮะ อ่า เสียงใครรอ เอา เอา ขึ้นขึ้นขึ้น เอา ช่วยหน่อยดีกว่าไหม เอา นะฮะสังเกตนะฮะว่าจะมีเทคพิเศษนะ พุ่งขึ้นมานะ โอ้ชิบหายละ นั่นไง ก็คือว่าจะประมาณว่า มันจะบอกประมาณว่า มันจะบอกประมาณว่า อ่า บ้านผมเนี่ยมันมีสิ่งแบบไอ้พวกปีศาจเนี่ยมันอยู่ มันอยู่ในบ้านผมให้ไปช่วยจัดการหน่อย เหมือนเป็น quest ประชาชนนะฮะ อื้อหือ ตัวลุมสกรรม ตัวลุมสกรรม ช่วยด้วย ช่วยด้วย S S yeah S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  พอเราทำเสร็จนะฮะ เราก็กลับไปหาไอ้นั่นนะฮะ โอ้โอ้ยแหลกแหลกซึ่งตอนนี้กำลังดรออยู่ ขึ้นมาเร็ว นะพอเราทำเสร็จเราก็จะได้ของกินนะฮะ หรืออะไรก็ตามนะที่มันจะให้นะ ขึ้นไป เดี๋ยวเหอะ ลงหมอมีไหมเนี่ย เมเด็ก กบกบกบเดี๋ยวมีใครตกลงไปดรอตาย ขึ้นไปสิเฮ้ย นี่นี่ตบแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกละ skeleton อีกละโอ้ยยุ่งยากอีกแล้วนะฮะ อุดก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งยุ่งกับกูขออุดก่อนเอ้ย บวกบวก S S เอาเลยเอาเลยยิงกันเองยิงกันเองยิงยิงยิงเออนั่นแหละ เอ้ยเออ ลาจอน เปียช โอเคแล้วมันก็จะยิงผมอย่ายิงเออนั่นแหละ ทางที่ดีนะก็คือไม่ควรจะกดคุยกับคนอื่นเล่นนะฮะ โอเคส่วนแล้วเขาก็จะทำการตัดไม้ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เรามาดูที่หลังเขากันนะฮะ นะฮะเมื่อเขาตัดไม้แล้วจะมีเป็นไม้อยู่ที่หลังเขานะแล้วเมื่อเขามารวมเขาจะเอาไม้มารวมกันในนี้นะฮะ โอเคตอนนี้ก็ถึงเวลามืดแล้วนะฮะก็ ควรจะปักไฟนะไม่งั้นงานเข้านะคือซอมบี้มันจะมาตุ๋ยพวก ประชาชนเรานะฮะ <coughs> พวกซอมบี้ creeper อะไรพวกนี้นะจริงๆมันจะมีพวกทหารด้วยนะฮะแต่ว่าผมยังสร้างไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าวัสดุไม่พอแล้วก็มันยังมีลำดับการอะไรของเขาอีกอะ ก่อนเลยก่อนอื่นเลยก็คือรักษา town hall ไว้ให้ดีฮะ โอ้เรามี miner แล้ว มือละจ้ามือละจ้ากลับบ้านได้แล้วจ้า Hello miner how are you นะจิมเอจอห์นสันนะฮะ โอเค อ่า เขาก็เป็น miner นะฮะ แล้วก็ควรจะปกป้องรักษาบ้านและไม้และเหมืองเขาให้หน่อย โอเค ก็ดี เขาขุดมาหกทรายมาได้หกอันนะฮะ โอเค เนื่องจากตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะฮะ ประชาชนประชาชนก็จะทำการเข้าบ้านนอนนะฮะ อ่าเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ โอเค ก็ตาเจ้าเมืองนอนมั่ง โอเคนอน แบบโอเค ก็ว่าเดี๋ยววะ อ่ะ ฮิวเขาหน่อยแล้วกันนะ โอเคนะ instant heal แล้วมึงทำอะไรเนี้ยขึ้น เออ เดี๋ยวก็ด้วยดรอตายหรอก ขึ้นมา ขึ้นดี ตบให้ ขึ้น ถ้าคงต้องช่วยแล้วสินะ อย่านะมึง ตบตูด เออ โอเค อืม ตรงนี้ดูท่าข้างล่างจะเป็นเหมืองนะ ไม่ต้องใส่ใจ เรามาใส่ใจบ้านเมืองเราดีกว่านะฮะ เขาก็จะทำการหาวัสดุหาอุปกรณ์ไปนะฮะ แล้วไอ้นี่ทำไมมันเลื่อนรถนะฮะ ทำงานหนักเหรอ หรือว่าเกิดอะไรขึ้น กำลังโยนยาไปก่อนแล้วกัน โอเค ไม้สิบห้าอัน เราจะเป็น ไมเนอร์ ก็กำลังทำงานเขานะ แล้วก็สิ่งอีกต่อไปที่เราควรจะมีก็คือ Delivery Man นะ Delivery เดี๋ยวอ่านเอา Delivery Man Hunt นะฮะ ก็คือจะเป็นคนส่งของนะ นั่นเองนะฮะ ผมก็จะไว้มันตรงไหนดีนะ หวัดดี มาแม่งตรงนี้แล้วกัน โอเค ดีเลยระดับหนึ่ง แล้วก็ต้องรอมีคนมาทำงานนะฮะ รออย่างเดียวนะ เพราะว่าเราจะไปบังคับเขาไม่ได้นะฮะ อ๋อจริงสิผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าการที่ เราเนี่ยจะเริ่มสร้างเมืองสักเมืองนะฮะ เราจะ อ่า โอ้ย data อ่า งอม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  เราจะเริ่มสร้างเมืองสักเมืองหนึ่งเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องหาวัสดุเองก็ได้นะ เราคราฟเอา เราเอาวัสดุเริ่มต้นก็ได้ ก่อนหนึ่งเราก็ทำเรือออกมาประมาณ ห้าหก อันนะฮะ อ่ะ ห้าอันนะฮะ เราจะได้ supply chest มานะฮะ โอเค supply chest คืออะไร ก็เหมือนกับเรือสำเภาจีนนะ ที่จะคอยส่งพวก อ่า พวกของ พวกยุทธอาวุธ ยุทโธปกรณ์นะ พวกนี้ พวกวัสดุดังยังชีพต่างๆ ไปให้เมืองใหม่ที่กำลังก่อตัวนะฮะ ผมก็จะจัดการดูสักสักนิดนึงแล้วกัน แต่ว่าวางได้ข้างน้ำเท่านั้นนะฮะ สาม สอง หนึ่ง แหลก ไอ้ยะ เนี่ยฮะ ก็จะมาประมาณนี้นะฮะ